เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ไปมาอีกท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอำเภอแม่สาย พร้อมทั้งขึ้นประเทศสหภาพเมียนมา เรามีกองทัพภาคอีสานเรามีกรม
งานร่วมกับเพื่อนบ้านสอง ด้านด้วยกันนะครับด้านหนึ่งก็ทำงานร่วมกับสปป.ลาวอีกด้าน
แนวป้องกันกึ่งถาวร แต่ในอนาคตที่จะก่อสร้างแนวป้อง
ฟังทุกท่านที่จะมาบรรยายในเช้าวันนี้แล้วตอนที่เกิดเหตุนั้นก็ พื้นที่ที่ประชาชนอยู่อย่างเป็นสุขแม้ว่าเราจะ ทรัพยากรน้ำมาบรรยายนะครับ จากโรมานั้นให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเคลื่อนย้ายแล้วออก
กันยายนปีที่แล้วทำให้หลายฝ่ายตื่นตัวกับเรื่องนี้ครับ
ซ้อมแผนครับว่าจุดไหนนะครับ
เครื่องโรมาไปแล้วสี่จุดนะครับกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลจำกัดนะครับที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการติดตั้ง
นี้กรณี worst case เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหาเดิมๆมา ให้ปศุสัตว์ให้สัตวแพทย์ พี่น้องที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ก็ชี้ชัดว่าเราต้องมีจุดพักพิง เรา
ชนและภาคประชาสังคมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ เพื่อเป็นเกียรติในการ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้กล่าว